กิจกรรม Big Day โค้งสุดท้ายรณรงค์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลาผูกเสี่ยวบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ว่าที่ร้อยเอกพงเกตพรกุณาผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น กล่าวรายงาน นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานในพิธีกล่าวเปิดกิจกรรม Big Day โค้งสุดท้ายรณรงค์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สืบเนื่องจากที่ได้มีการประกาศให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นกรณีแทนตำแหน่งที่ว่าง เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2567 ซึ่งได้กำหนดวันเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2567 เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นที่จะมีขึ้นให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งในครั้งนี้มากที่สุด ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จึงได้จัดกิจกรรม Big Day โค้งสุดท้ายรณรงค์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวขอนแก่น ให้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา และออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงกัน ด้วยการไม่ขายสิทธิ์ขายเสียงลงคะแนนเลือกตั้งอย่างมีอิสระเสรี รวมถึงการไม่กระทำการที่ผิดกฎหมายเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วยขบวนเดินรณรงค์จำนวน 400 คน ขบวนรถประชาสัมพันธ์จำนวน 50 คัน โดย 15 คันจะประชาสัมพันธ์ในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นจำนวน 3 เส้นทาง ได้แก่ถนนกลางเมือง ถนนประชาสโมสรและถนนศรีจันทร์ และขบวนรถประชาสัมพันธ์เชิญชวน ประชาชนออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งของทุกรพ.สต.ในสังกัดครอบคลุมทุกตำบลในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่น จากนั้นนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวเปิดงาน Big Day โค้งสุดท้าย และ นำเดินรณรงค์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นไปตามเส้นทางต่างๆที่กำหนด